สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำแรนดอมนะคะ เกี่ยวกับธาตุนะคะ ก็จะมีดินน้ำลมไฟใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะ คลิปแรกอาจจะเป็นของชาวธาตุดินก่อนเนาะเพราะว่าทุกคนธาตุดินจะมาก่อนเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็เลยจะทำธาตุดินนะคะ ธาตุดินคือราศีมังกรพฤษภกันย์นะคะ เป็นธาตุใหญ่เลยใช่ไหมคะ ทุกสี่ธาตุนะคะ อันนี้ก็เป็นชาวราศีมังกรพฤษภกันย์นะคะ เราก็จะมาทำแรนดอมนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับนะคะผู้ที่นะคะเกิดในราศีหรือลัคนาราศีตรงกับราศีมังกรนะคะ ราศีนะคะกันย์ราศีพฤษภนั่นเองนะคะ เรามานะคะภายในเดือนเมษาวันตั้งแต่เริ่มวันที่นะคะ แม่หมอทำวันนี้วันที่ 18 เนาะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 30 เมษายนนะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภกันย์นะคะ ของชาวธาตุดินนั่นเองนะคะ ขอน้อมนำครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ได้โปรดมาเปิดไพ่นะคะ ให้กับนะคะชาวลัคนาราศีมังกรพฤษภกันย์ของชาวธาตุดินนั่นเองนะคะ ขออนุญาตค่ะ แม่หมอขอล้างไพ่ก่อนนะจ๊ะ แม่หมอขอล้างไพ่ ไพ่ลื่นมากเลยอ่ะทุกคนนะคะ ชาวธาตุดินเตรียมตัวรับ คำดีๆ สิ่งดีๆเข้าตัวนะคะ น้อมรับสิ่งดีๆเข้าตัวนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นธาตุที่แบบว่าเป็นความเข้มแข็งเป็นเจ้าระเบียบนะคะ เป็นผู้นำอยู่แล้วเนาะนะคะ ใบแรกนะคะ ทุกคนขอโทษนะคะ เราขยับผ้านิดนึงนะคะ ความอกหักผิดหวังเสียใจจากความรักหรือสิ่งต่างๆไม่ได้ดั่งใจนะคะ ใบที่สองนะคะ งานนะคะ มีปัญหาเรื่องงานใช่ไหมนะคะกำลังมองหางานใหม่ หรือตอนนี้ออกจากงานนะคะ ของชาวนะคะ อันนี้เป็นชาวธาตุนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนมองหางานใหม่นะคะ อกหักนะคะ แต่ว่าคุณมองหางานใหม่เนี่ย คุณก็จะได้รับนะคะชัยชนะนะคะ งานหนักจริง นะคะ ของชาวมังกรพฤษภกันย์ นะคะ งานหนักใช่ไหมคะ เกิดหนึ่งดาบขึ้นมาเลย ราชา คุณนะคะ งานหนักบางคนมองหางานใหม่แต่ว่าคุณชนะนะคะ เพราะว่าคุณเป็น Ace of Wands แล้วก็ King of ขอโทษที Ace of Swords แล้วก็ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบนะคะ คุณชนะแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณต่อสู้ที่ผ่านมานะคะ คุณเป็นราชา คุณเป็นมังกรอยู่แล้ว คุณเป็นพฤษภอยู่แล้วนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความหนักแน่นนะคะ เป้าหมายนะคะ เป้าหมายของคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ ตัวตนของคุณล่ะนะคะ การงานสิ่งใหม่ๆกำลังจะก่อตัวขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณมองหางานใหม่บางคนได้งานใหม่แล้วกำลังเริ่มทำแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณชอบงานนี้จังเลยนะคะ แล้วสิ่งที่คุณชอบอะงานของคุณมันจะเป็นไปด้วยเร็วมากนะคะ จุดหมายปลายทางคุณไม่หยุดแค่ตรงนี้ คุณหวังจะเป็นมากกว่านี้นะคะ คุณหวังให้คุณเป็น The King นะคะ ผู้ชนะทุกสิ่งอย่างเฮ้ย ทุกคน เป้าหมายของคุณคือความสำเร็จโชคลาภอันใหญ่หลวงความมั่งคั่งแล้วเป้าหมายของคุณนะ ทุกคนมันคือ เหรียญนะคะ มันคือสิ่งมหัศจรรย์ คุณจะได้ โชคลาภอันยิ่งใหญ่นะคะ ทุกคนอุ๊ย นะคะ ดีไม่ดีได้ทั้งเงินได้ทั้งคู่ครอง ถ้าเป็นผู้หญิงโสดเข้ามาหรือว่า ชายโสดหรือว่าชอบเพศไหนเราไม่ว่ากันนะคะ มีคนมามอบหรือว่านะคะ คนที่มีบารมีมอบเงินให้คุณนะคะ มอบสิ่งดีๆ มอบอำนาจว่าให้คุณนะคะอุ๊ยดีจังเลยอ่ะ คุณมีโชคนะคะ โชคจากการงาน การงานคุณเริ่มออกผล คุณได้โชคสองทาง ทางด้านการงาน ตอนนี้งานของคุณมั่นคงแล้วนะคะ บางคนมองหางานแต่ว่าคุณจะได้โชค คุณอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งก็ได้นะ ถ้าคุณออกจากงานนะคะ แต่ว่าที่เนี้ยคุณเก่งมาก คุณชนะนะคะ เป็นคิง แล้วเงินที่ได้อีกส่วนหนึ่งเป็นเงินที่คุณทำงานนั่นแหละ เริ่มผลิออกผลและงานของคุณนะคะ โดยมีผู้ใหญ่คอย support นะคะ โดยมีผู้ใหญ่คอย support คุณนะคะ คอยให้คำปรึกษาสิ่งดีๆกับคุณนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า ราชา คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว คุณเป็นคนหนักแน่น คุณเป็นราชาถือไม้เท้า คุณเป็นคนแบบ เก่งทั้งบู๊ทั้งบุญนะทุกคน คือเราชาวราศีมังกรนี้นะ กับ พฤษภกันนี้เขาเป็นคนเจ้าระเบียบอยู่แล้วนะคะ หนักเอาเบาสู้อยู่แล้วเนาะนะคะ เห็นไหมนะคะ เป็นคนสู้นะคะ สู้แล้วไม่ยอมถอยด้วยนะคะ สู้ไปข้างหน้า สู้เพื่อชัยชนะ เพราะเป็น The Chariot คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ การรอนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดังใจเสมอ บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีเงื่อนไขระยะเวลาในการรอใช่ไหมคะ ก็รอนิดนึงนะคะ แต่โชคลาภคุณมาแน่นะคะ การงานก็มั่นคงนะคะ แต่ถามว่าสู้เหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่คุณเป็นคนที่ไม่กลัวนะคะ คุณเป็นคนเก่ง นะคะ ธาตุดิน ธาตุดินอยู่กับอะไรก็ได้นะคะ ทุกคน ธาตุดินเป็นคนมั่นคงหนักแน่นนะคะ The Death ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้วจ้ะนะคะ ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะธาตุดินนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดินออกไปจากคุณหางาน บางคนเดินออกไปหางานอกหักอะไร เดินออกไปนะคะ หาจุดที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรัก แล้วคุณจะมีความสุขนะคะ เพราะมันจบไปแล้ว ตอนนี้คุณกำลังหัดหา passion ของคุณอยู่ก็ได้นะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองอะไรคะ เฉลิมฉลองอะไรอ่ะ โอ้ยแม่หมอก็ตื่นเต้นนะ เฉลิมฉลองอะไรล่ะคะ เฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองการแต่งงานสิจ้านะคะ เดี๋ยวนะคะ The Death นะคะ มันจบแล้วนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองการอะไรคะนะคะ ที่ผ่านมาคุณหา passion คุณจนเจอ แล้วคุณจะเจอ passion ที่ เฉลิมฉลองอะไรคะ เฉลิมฉลองการแต่งงานสิคะนะคะ อาจไม่แต่งงานก็คู่รักกำลังดูใจกันก็ได้ หรือว่าหุ้นส่วนนะคะ หุ้นส่วนที่ลงตัว เขาเรียกว่า เหมาะสมกันดั่งกิ่งทองใบหยกอะค่ะ เนี่ยนะคะ เหมือนกันดังกิ่งทองใบหยกเป็นคนที่ หนักแน่นนะคะ เป็นคนสุภาพ อ่อนโยน มีความคิด เป็นคนมีผู้นำ เป็นคนเจ้าระเบียบนะคะ อุ้ย ทุกคน ทุกคนนะคะ แล้วไงต่อคะ ภายในนะคะ เดือนเมษาปกหลังเดือนเมษายนนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองความขาดแคลนหมดไปแล้วคุณจะมีแต่โชคลาภนะคะ คุณตอนนี้ คุณผิดหวังเสียใจมีความขาดแคลนอยู่ในตัวใช่ไหมนะคะ ความขาดแคลนความแห้งแล้งบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมคะ มันขึ้นกับ The Death The Death บอกว่านะคะ The Death มันขึ้นพร้อม The Death แบบนี้นะ คนที่เกิดราศีมังกรพฤษกกันนะคะ คุณมีความขาดแคลนอยู่ในตัว แต่ไม่เป็นไรมันขึ้น The Death แล้วนะคะ ทุกอย่างมาลายหายไปจบสิ้นกันนะคะ ความขาดแคลนเริ่มเบาบาง เพราะอะไร เพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ไง คุณมีเซนส์สัมผัสพิเศษ มีแพทย์พ่อหมอแม่หมอคอยนำทาง อาจจะเป็นเราก็ได้นะที่นำทางคุณ The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือว่าเป็นผู้เยียวยาคนอื่นได้นะคะ เป็น healing ฮิวใจให้กับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เส้นทางของคุณ อุ๊ย อยากเป็นคนที่ทำ healing ฮิวใจให้กับคนอื่น ปลดล็อกคนอื่นได้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีคุณอาจเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองออกมาทำดู แต่ว่ายังไม่ทิ้งงานเดิมก็ได้ แต่ว่า ที่ดิวรู้อ่ะมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ ที่ดูมันจะเป็นงานที่แบบว่า เกี่ยวกับนะคะงานเนี้ยงานนะคะ งานเกี่ยวกับพวกแบบว่า พวกโยธาพวกบริหารจัดการพวกเนี้ยค่ะนะคะ อ่ะมาแต่คุณแบบทำได้หลายอย่างคุณเป็นคนเก่งนะคะ มันจะมีอะไรยิ่งกว่าการเฉลิมฉลองแล้วการแต่งงานคะ นะคะ การแต่งงานกำลังวางแผนแต่งงานใช่ไหมคะ คนที่เกิดธาตุดินนะคะ ว้าวนะคะ ทุกคนการแต่งงานใช่ไหม แล้วทีนี้มันขึ้นสี่เหรียญสี่เหรียญเนี่ย คุณวางแผนแต่งงานแน่เลยอะหรือว่าแบบว่าแน่นอนนะคะ อันเนี้ยมันจะมีความสุขถ้าไม่แต่งงานคุณก็จะมีความสุขขึ้น หลายร้อยเท่าจากที่ผ่านมานะคะ เดือนเมษายนนี้แหละนะคะ คุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเลย จากที่ขาดแคลนนะคะ ก็จะมีความสุขได้โชคลาภแบบน่าอัศจรรย์ โดยมีผู้ใหญ่เข้ามา support นะคะ ถ้าเป็นแบบว่าคนโสดมองหารักอยู่นะคะ คุณจะได้คู่รักที่ตรงจริตกับคุณ คุณอยากได้หล่ออยากได้สวยอยากมีสติปัญญาอะไรเงี้ยเขามีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคนที่มีครอบครัวนะคะ การงานของคุณนะคะ เริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วดีแบบ ปุ๊บปั๊บเลยอะค่ะ เพราะว่าคุณเจอคนที่ใช่ คุณเจอหุ้นส่วนที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็จะเจริญเติบโตจากคนที่แบบว่า ขาดแคลนเนาะนะคะจากคนที่แบบอุ๊ยเกือบแบบ ล้มละลายนั่นแหละนะคะ คุณก็จะฟื้นตัวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะ ยิ่งพอหลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ วันที่ 30 ดาวพฤหัสย้ายใช่ไหม มันก็ยิ่งจะแบบ พุ่งเข้าไปกว่านี้นะคะ ดีไม่ดีตอนนี้เริ่มก่อร่างสร้างตัวพอดาวพฤหัสย้าย เตรียมตัวเลยจ้า เฉลิมฉลองบริษัทใหม่งานใหม่ ไม่ใช่งานใหม่งานมันมีอยู่แล้วนะคะ งานใหม่โชคครั้งใหญ่โชคที่แบบ โชคเป็นลาภลอยด้วยนะคะ หรือว่าโชคจากผู้ใหญ่ให้ก็ได้นะคะ เป็นขวัญถุงก็ได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็ขอจบ ยังไม่จบสินะคะ มีพ่อแม่คอย support หรือเปล่านะคะ การแต่งงานการเฉลิมฉลองนะคะ เฉลิมฉลอง แต่เราก็หากันจนเจอใช่ไหมทุกคน เนี่ยนะคะ การแต่งงานอ่ะทุกคนเฉลิมฉลองแล้วก็แต่งงานนะคะ ชาวราศี นะคะ มังกรพฤษภกันย์ยินดีด้วยนะคะ อันนี้เป็นของคนธาตุดินเนาะนะคะเนาะ ดูดวงของชาวธาตุเนี่ยเรายึดตามหลักนะคะโหราศาสตร์ไทยนะคะโหราศาสตร์ไทยนะคะก็คือ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะคะว่าถ้าโหราศาสตร์ไทยแต่บางคนรู้แล้วหรอเนาะว่านะคะถ้าโหราศาสตร์ไทยอ่ะนะคะราศีจะเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะวันนี้เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะคุณเป็นคู่ของกันคู่กันแบบคู่ที่ดีงามนะคะหรือหุ้นส่วนที่ดีนั่นเองถ้าใครแต่งงานแล้วคุณจะเจอหุ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่วนที่นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้นั่นเองนะคะของชาวธาตุดินนะคะราศีมังกรพฤษกกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย